การขอจบและอนุมัติปริญญา เอกสารประกอบการดำเนินการขอจบและขออนุมัติปริญญา คือใบคำร้องขอจบ การดำเนินการยื่นเอกสาร นิสิตดำเนินการผ่านเว็บไซต์ กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน แล้วปริ้นเอาท์เอกสารออกมา1ชุด ขั้นตอนที่ 1 นิสิตยื่นคำร้องเสนออาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อพิจารณาลงนาม ขั้นตอนที่ 2 นิสิตนำคำร้องที่อาจารย์ที่ปรึกษาลงนามไปยื่นเสนอหัวหน้าภาควิชาผ่านทางภาควิชา ขั้นตอนที่ 3 เมื่อหัวหน้าภาควิชาลงนามเรียบร้อยแล้ว ให้นิสิตนำคำร้องยื่นเสนอคณบดีผ่านงานบริการการศึกษา ขั้นตอนที่ 4 งานบริการการศึกษาจะรวบรวมใบขอจบของนิสิตทั้งหมดที่คณบดีลงนาม แล้วส่งไปที่สำนักบริหารการศึกษา ในกระบวนการนี้นิสิตไม่ต้องดำเนินการ เสร็จสิ้นการดำเนินการ